สวัสดีครับ หลายคนเลยนะครับที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ฝันอยากมีอิสรภาพทางการเงิน คือแบบอยากให้เงินมันทำงานให้เราบ้างเนาะ
ใช่เลยค่ะ การทำงานรับเงินเดือนอย่างเดียว บางทีมันอาจจะไม่พอจริง ๆ นะคะ
ครับ การลงทุนเลยสำคัญมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้เลย อ้างอิงข้อมูลจาก Set Invest Now ของตลาดหลักทรัพย์ M นะครับ ว่ามี 5 ขั้นตอนสำคัญอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยเริ่มสร้างความมั่งคั่งผ่านกองทุนรวมได้
อืเหมือนเรากำลังจะมีเครื่องผลิตเงินส่วนตัวเลยนะคะ การให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมเนี่ย มันช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นจริง ๆ นะคะ แถมยังอาจจะสร้างรายได้ให้เราใช้ได้เรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนเกษียณไปแล้วด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับขั้นตอนแรกที่ทางเซ็ตเขาเน้นย้ำมาเลย ก็คือการกำหนดเป้าหมายการสร้างความมั่งคั่ง อันนี้ต้องชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องชัดเลยทั้งเป้าสั้นๆ เช่นเดือนนี้จะพยายามลดรายจ่ายตรงไหนได้บ้าง หรือจะเพิ่มเงินออมยังไง
แล้วก็เป้าระยะยาวอันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องเกษียณ คือต้องคิดไปเลยว่า เอ๊ะ ตอนเกษียณอยากมีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่
แล้วพอมองภาพนั้นออก ก็ค่อยย้อนกลับมาคำนวณค่ะว่า อ๋อ ต้องเก็บเงินต้องลงทุนเดือนละประมาณเท่าไหร่นะ ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
พอมีเป้าหมายในใจแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ที่ข้อมูลแนะนำคืออะไรครับ
ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ต้องศึกษาค่ะ ศึกษาประเภทกองทุนรวม แล้วก็เรื่องความเสี่ยง อันนี้สำคัญมาก เพราะกองทุนรวมมันเยอะมากจริง ๆ นะคะ แต่ละกองนโยบายก็ไม่เหมือนกัน ความเสี่ยงก็ต่างกันไป
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เห็นภาพชัด
ก็อย่างเช่น กองทุนรวมหุ้น อันนี้ส่วนใหญ่จะเสี่ยงสูงหน่อย แต่โอกาสได้ผลตอบแทนเฉลี่ยก็อาจจะอยู่แถวๆ8-10%ต่อปีนะคะ
ๆ 8-10%
แต่ถ้าเทียบกับกองทุนรวมตราสารหนี้ อันนี้ก็จะเสี่ยงต่ำลงมาเยอะหน่อย ผลตอบแทนคาดหวังก็อาจจะประมาณ 2-5%ต่อปีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือผลตอบแทนคาดหวังเป็นเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องความผันผวนระหว่างทางนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะที่นำมาสู่ขั้นตอนที่ 3 คือเราต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
ต้องรู้จักใจตัวเองว่ารับการขาดทุนได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะมันจะช่วยให้เรากระจายความเสี่ยงหรือว่าจัดพอร์ตลงทุนให้มันเหมาะกับเราจริง ๆ สมมุติว่าประเมินตัวเองแล้วเออเรารับความเสี่ยงได้สูงนะ อาจจะแบ่งเงินไปลงกองทุนหุ้นเยอะหน่อยสัก 70%
แล้วที่เหลือ
อีก 30%ก็อาจจะไปลงในตราสารหนี้หรือสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยลงมาหน่อย เพื่อช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
โอเคครับ พอรู้เป้าหมาย รู้จักกองทุน รู้ระดับความเสี่ยงตัวเองแล้ว ทีนี้ขั้นตอนที่ 4 ข้อมูลจาก Set Invest Now ก็ชี้ไปที่เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือการเลือกลงทุนในกองทุนรวมที่มันให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย
อันเนี้ยเหมือนได้ประโยชน์ 2 เด้งเลยนะคะ
ส่งเด้งยังไงครับ
เด้งแรกคือประหยัดภาษีค่ะ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะ มันก็จะช่วยลดภาระภาษีของเราไปได้
อ๋อ เงินได้สุทธิเราน้อยลงก็เสียภาษีน้อยลง หรือได้คืนมากขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนเด้งที่ 2 ก็คือเงินที่เราลงทุนไปเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสงอกเงย ได้ว่าผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนนั้นๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างราคาหรือว่าเงินปันผลก็ตามแต่
ตัวอย่างฮิตๆที่ทาง SET ก็มีข้อมูลเยอะเลย ก็คงเป็น SSF กับ RMF ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ กองทุน SSF หรือ Super Savings Fund กับกองทุน RMF หรือ Retirement Mutual Fund สองตัวนี้คนคุ้นเคยกันดี
เงื่อนไขคร่าวๆเป็นไงบ้างครับ
SSF เนี่ยลดหย่อนได้สูงสุด 30%ของเงินได้พึงประเมินแต่ต้องไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ส่วน RMF ลดหย่อนได้สูงสุด 30%เหมือนกัน แต่ไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ
ครับผม
แต่ว่าต้องดูเพดานรวมกับพวกกองทุนเพื่อการเกษียณอื่น ๆ ที่เราอาจจะมีอยู่แล้วด้วยนะคะ อย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกบข แล้วก็ต้องดูเงื่อนไขการลงทุนการถือครองให้ละเอียดด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องลดหย่อนอย่างเดียว
ละเอียดดีครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ที่ทาง SET แนะนำคือ ต้องมีการตรวจสอบผลตอบแทน แล้วก็ผลการดำเนินงานของกองทุนที่เราลงไปอย่างสม่ำเสมอด้วย
ที่เราถืออยู่กับพวกดัชนีชี้วัด หรือเทียบกับกองทุนอื่น ๆ ที่เป็นประเภทเดียวกัน ดูทั้งผลงานสั้น ๆ ปีหนึ่งเป็นยังไง แล้วก็ดูยาวๆหน่อย 3 ปี 5 ปีแนวโน้มเป็นยังไง
เพื่ออะไรครับการเปรียบเทียบนี้
ก็เพื่อให้แน่ใจค่ะว่า การลงทุนของเรามันยังโอเคอยู่ไหม ยังตอบโจทย์เป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ตลาดมันเปลี่ยนไป หรือเป้าหมายชีวิตเราเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะได้ปรับพอร์ตให้มันเหมาะสมทันท่วงทีค่ะ
ชัดเจนมากครับ งั้นขอสรุปปิดท้ายอีกทีนะครับสำหรับ 5 ขั้นตอนสำคัญจากข้อมูลของ SET Invest Now ที่จะช่วยให้มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆ สร้างความมั่งคั่งผ่านกองทุนรวมได้
ก็คือ
1
1. กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ทั้งสั้นทั้งยาว
2
ศึกษาประเภทกองทุนรวม แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ให้เข้าใจ
3
ประเมินระดับความเสี่ยงที่ตัวเราเองยอมรับได้จริง ๆ
4
พิจารณาเลือกกองทุนที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย เพื่อประโยชน์สองต่อ
และ มันตรวจสอบผลงานแล้วก็ปรับปรุงพอร์ตการลงทุนของเราอยู่เสมอครับ
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการเริ่มต้นลงมือทำแล้วก็วางแผนอย่างรอบคอบนี่แหละค่ะ ไม่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่างนะคะ เริ่มศึกษาเริ่มลงมือทำเท่าที่เราไหว แค่นี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆแล้วค่ะ สู่อิสรภาพทางการเงินในอนาคตของเรา
ครับผม ถ้าการเจาะลึกข้อมูลแบบนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ
แล้วถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือคนรู้จักที่กำลังมองหาแนวทางสร้างความมั่งคั่งแบบนี้อยู่ ก็ฝากช่วยแชร์ต่อให้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ